สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีมอบหมายให้นางสาววันดีจันทวงศ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมกับแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีปกครองจังหวัดสุพรรณบุรีอุตสาหกรรมจังหวัดสุพรรณบุรีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีลงพื้นที่เพื่อกำกับดูแลให้ผู้ประกอบกิจการให้ทำค้าซึ่งดอกไม้เพลิงดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายและเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุพลุระเบิดจำนวนสี่แห่งในพื้นที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี เวลา เก้านาฬิกานางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีมอบหมายให้นางสาวสุรัตน์จันทร์นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อยกระดับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและสามารถยกระดับคะแนนการประเมินให้สูงขึ้นผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Video Conference ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีนายศักดิ์สินตุลาธรหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีมอบหมายให้นายชัยทัศน์เพ็ญธัญการนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมกับแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีปกครองจังหวัดสุพรรณบุรีอุตสาหกรรมจังหวัดสุพรรณบุรีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรีเทศบาลตำบลสวนแตงและตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีลงพื้นที่เพื่อกำกับดูแลให้ผู้ประกอบกิจการให้ทำค้าซึ่งดอกไม้เพลิงดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายและเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุพลุระเบิดจำนวนสองแห่งในพื้นที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีเวลา สิบสามนาฬิกานางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีมอบหมายให้นางสาววันดีจันทวงศ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการร่วมประชุมคณะทำงานโต๊ะข่าวในระบบเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสรุปรายงานสถานการณ์เฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่และแลกเปลี่ยนข้อมูลณ ห้องประชุมพายแก้วศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีว่าที่นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบห้านาฬิกานางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมการประชุมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ณ ห้องประชุมขุนแผนศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายพิริยาฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีมอบหมายให้นายชัยทัศน์เพ็ญธัญการนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการร่วมอบรมโครงการเสริมสร้างบุคลากรภาครัฐเพื่อเป็นที่ปรึกษามาตรฐานแรงงานไทยในงานขนส่ง Conference เพื่อให้บุคลากรที่รับผิดชอบงานด้านมาตรฐานแรงงานไทยในงานขนส่งมีความรู้ความเข้าใจสามารถนำไปเผยแพร่ให้คำปรึกษาแก่สถานประกอบกิจการได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นไปในทิศทางเดียวกันผ่านระบบออนไลน์ Conference ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีนางสาวสุนิสาผิวนวลผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานเป็นประธาน เวลา เก้านาฬิกานางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีมอบหมายให้นางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมศึกษาแลกเปลี่ยนและเรียนรู้พัฒนาศักยภาพคลินิกโรคจากการทำงานระหว่างโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชและโรงพยาบาลระยองเพื่อพัฒนางานของคลินิกโรคจากการทำงานณห้องประชุมนางพิมพ์อาคารอำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชโดยมีนายแพทย์ณรงค์ประกายรุ้งทองรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์เป็นประธาน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ Action Plan ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อพิจารณาข้อมูลแผนงานต่อโครงการกิจกรรมในการส่งเสริมคุ้มครองและพัฒนาแรงงานนอกระบบแรงงานสูงอายุและแรงงานพิการพร้อมทั้งหารือการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการณห้องประชุมหลวงทรงพลศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีว่าที่นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนที่ยังขาดแคลนเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับการเรียนการสอนณโรงเรียนวัดดอนตาจีนตำบลวัดดาวอำเภอบางปาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีว่าที่นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีมอบหมายให้นางสาวพัฒนานจิตฉ่ำนิติกรปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจกำกับดูแลให้ผู้ประกอบกิจการให้ทำค้าซึ่งดอกไม้เพลิงดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายและเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุพลุระเบิดในพื้นที่อำเภอเดิมบางนางบวช วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีมอบหมายให้นายชัยทัศน์เพ็ญธัญการนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี Conference เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ จี แอล พี และพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในการให้คำปรึกษาแนะนำให้แก่สถานประกอบกิจการผ่านระบบออนไลน์ Conference ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้วรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน เวลา เก้านาฬิกา นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี มอบหมายให้นางสาวพัฒนาจิตฉ่ำนิติกรปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ดำเนินกิจกรรมค้นหาผู้เสพผู้ติดในสถานประกอบกิจการแบบบูรณาการ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางปลาม้าและปกครองอำเภอบางปลาม้า ตรวจสารเสพติดลูกจ้างในสถานประกอบกิจการลูกจ้างจำนวน สามสิบ คนในพื้นที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ไม่พบผู้ติดสารเสพติด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โครงการเพิ่มทักษะแรงงานอิสระและกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพกิจกรรมที่สองพัฒนาเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กลุ่มแรงงานนอกระบบการจ้างงานและกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ อาสาสมัครแรงงาน ผู้นำชุมชน ผู้นำกลุ่มอาชีพ และภาครัฐที่รับผิดชอบด้านการพัฒนาในชุมชน ณ ห้องการพึกสองโรงแรมสองพันบุรี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีว่าที่นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบนาฬิกา นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการให้ความรู้ด้านกฎหมายและการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวให้แก่นายจ้าง สถานประกอบการ และองค์กรภาคีเครือข่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว รวมทั้งสร้างการรับรู้ในขั้นตอนการขอรับใบอนุญาตทำงานให้แรงงานต่างด้าวของคนต่างด้าวที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และการดำเนินการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว เพื่อให้สามารถดำเนินการได้อย่างถูกต้อง ณ ห้องแกรนด์บอลลูมโรงจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีว่าที่นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมเพื่อรับการตรวจราชการตามภารกิจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่ หนึ่งทับสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายศักดิ์สินตุลาธรหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนธันวาคม เพื่อหารือข้อราชการและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้วรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน